คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหม อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ไม่มีเรี่ยวแรง หงุดหงิดไม่แจ่มใส เป็นแผลร้อนในบ่อยๆ มีกลิ่นปาก กลิ่นตัวแรง ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดไหล่ ปวดหลังแบบไม่มีสาเหตุ เกิดปัญหาภูมิแพ้บ่อยๆ เป็นหวัดเรื้อรัง นอนหลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก อารมณ์เสียง่ายๆ ปวดหัวบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นไมเกรน อาหารไม่ย่อย เบื่ออาหาร ท้องผูก ขับถ่ายไม่สะดวก เหล่านี้คือสัญญาณเตือนภัยที่ร่างกายของคุณเริ่มขาดเอนไซม์ เติมความสดชื่นให้แก่ร่างกายด้วย
เอนไซม์ เอนไซม์ เอนไซม์ผิงตงนำเข้าจากไต้หวันชนิดแคปซูล เป็นเอนไซม์ที่สกัดจากพืชผักผลไม้กว่า หกสิบ ชนิด ใช้ระยะเวลาในการหมักบ่มนานกว่า สิบ ปี เพื่อให้ได้เอนไซม์ที่มีคุณภาพสูงสุด เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ ด้วยคุณสมบัติช่วยบำบัดฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย ทำลายและป้องกันเชื้อโรคขจัดสารพิษ และของเสียออกจากร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี มีเครื่องหมายฮาลาลและอย.รับรองคุณภาพ บำบัดฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายด้วยเอนไซม์ผิงตงเท่านั้น